ครับผมธนพล ศิษย์นายกพันศักดิ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นายกพันศักดิ์ครับ
อยู่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เลย และอยู่นั้นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
คนในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
66ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มาเดินนะ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะขุนพลน้อยเคยต่อยกับพี่หรือยัง
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยพี่หรือยัง
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
บู บูครับ
วันนี้มาเจอพี่เขาวางเกมวางแผนไงดี
เดิน ครับ ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
ชาติมังกรครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
137
137ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็137เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ผ่านครับ
มาพอดีเลย
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเอาชนะนะไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
พร้อมครับ ครับ 3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็มที่นะ ขอโชคดีขอบคุณครับ